อยากจะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยฟังให้ดี ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนั้นต้องดับทุกข์ได้แล้วก็เป็นของจริง ถ้าว่ามันต้องอาศัยของหลอกแล้วมันก็ศักดิ์สิทธิ์ไปไม่ได้ ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมันไม่รับจ้างใครแล้วมันไม่รับจ้างการบวงสรวงอ้อนวอนสินจ้างรางวัลอะไรหรอกถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริง นั่นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอ้อนวอนบวงสรวงนี่มันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอก ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมันไม่รับสินบนไม่รับค่าจ้างมันไม่เป็นลูกจ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงก็คือการกระทำให้มันถูกต้องจริงๆทำหน้าที่ให้ถูกต้องตามหน้าที่ แล้วหน้าที่ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดเลยนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง การกระทำที่ถูกต้องตามหน้าที่นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด